คะ
พร้อมพร้อม
หันหน้ามาทั้งสองคน Are you ready? ไปเลยวู้ฮู้ตรงนี้สะอาดมาก วู้ฮู้พี่อ๊อฟต้า
ไม่ต้องใช้ห่วงยาง
รอยยิ้มอะไรคะ
หนูไม่ต้องใช้ห่วงยางเพราะว่าหนูว่ายน้ำเป็นอยู่แล้ว
อาหนูหันหน้ามาสิคะลูก หันหน้ามาสิคะ
พี่ตรงนี้มันเย็นอยู่อ่ะ ไปเย็นเย็น
อุ้ยตรงนี้เย็น ดาหันหน้ามาหน่อย
จะขึ้นเร็ว
ชฎาหันหน้ามาหน่อย หันหน้ามา ดาหันหน้ามาหน่อย ทำ mini heart ใส่แม่หน่อยทำหัวใจใส่หน่อย
ว้าว้า พี่ต้องไปลึกๆก่อน พี่อยากเล่นเกมหนึ่งคือกระโดด ขึ้น เอ็ดนั่งเลย เอสเอ็ด ยังไม่ลึกพอเลยอ่ะ
ดาหันหน้ามา เออวู้ ดาหันหน้ามา
เต็มเหมือนกัน แม่ ถึงเวลาหนูจะหัวทิ่ม
เออ
ตอนน้ำลึกๆ เวลาหัวทิ่มเอาชา ทำไมน้ำมันไม่ลึกสักทีเลยแม่ น้ำไม่ค่อยลึกเลยอะ
บ๊ายบาย